คนละครึ่ง พลัส กุญแจเปลี่ยนเกมสำหรับเศรษฐกิจไทยหรือเพียงแสงผิดหวัง คุณอาจจะคุ้นเคยกับโครงการ คนละครึ่ง พลัส ที่รัฐบาลเสนอมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันอาจสร้างผลกระทบมากกว่าที่คุณคิด และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาด ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย เห็นว่าการใช้จ่ายของคนไทยในโครงการนี้อาจช่วยให้ GDP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โตเกิน สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่มีเงื่อนไขอะไรบ้าง มาพูดถึงเรื่องนี้ในที่นี่ ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยให้เห็นว่าโครงการ คนละครึ่ง พลัส ได้รับการตอบรับอย่างดีจากประชาชนทั่วประเทศด้วยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการมากกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น ราย และยอดใช้จ่ายรวมกว่า ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนและผู้ประกอบการรายย่อยอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจบริการรายย่อยเช่นร้านอาหาร ร้านตัดผม ร้านนวดแผนไทย ร้านซักรีด คาเฟ่ และบริการเดลิเวอรี่ที่ได้รับผลดีจากมาตรการนี้ แต่คุณคงจะถามว่าทำไมถึงเป็นเรื่องสำคัญ คำตอบคือเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชะลอตัวลงจากไตรมาสก่อนด้วยอุปทานที่ชะลอลงจากการผลิตภาคอุตสาหกรรม และอุปสงค์ที่ชะลอลงตามอุปสงค์ในประเทศ โดยเฉพาะการลงทุนภาคเอกชน แต่โครงการ คนละครึ่ง พลัส อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวหากมีการจับจ่ายมากกว่าที่คาดอาจส่งผลให้เศรษฐกิจไทยทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เติบโตมากกว่า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นใจสำหรับนักลงทุนและผู้ประกอบการ แต่คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้จริงหรือไม่ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังคงระวังว่ายังต้องติดตามปัจจัยต่างๆ เช่นการฟื้นตัวของการผลิตภาคอุตสาหกรรม ผลกระทบของมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐ พัฒนาการในภาคการท่องเที่ยวและผลของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนอกจากนี้ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับการส่งออกสินค้าที่ขยายตัวมากกว่าประเทศอื่นในอาเซียน ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องสินค้าสวมสิทธิ์ transshipment หรือไม่นั้น ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ชัดเจนว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่ แล้วคุณควรจะทำอะไรต่อไป ธนาคารแห่งประเทศไทยได้สอบถามความเห็นผู้ประกอบการถึงแนวโน้มธุรกิจในไตรมาส สี่ โดยผู้ประกอบการประเมินว่าภาคธุรกิจจะปรับตัวดีขึ้นกว่าไตรมาสก่อนจากมาตรการภาครัฐที่มีส่วนช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นและการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปลายปีเช่น คนละครึ่ง พลัส ดังนั้นคุณควรติดตามข่าวสารและวิเคราะห์ผลกระทบของโครงการนี้ต่อธุรกิจของคุณอย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สุดท้ายนี้คุณคิดว่า คนละครึ่ง พลัส จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเศรษฐกิจไทยหรือไม่ ขอเชิญคุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราสามารถสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์และช่วยให้เข้าใจประเด็นนี้ได้ดียิ่งขึ้น